สิบเจ็ด ปีนะครับโดยประมาณนี้นะครับ และก็ ขอเรียนเพิ่มเติมว่า อำเภอฆ้องชัยนั้นมีความโดดเด่นนะครับ ตรงที่เป็นที่ตั้งที่ภูมิศาสตร์ที่มี เป็นที่ราบลุ่มนะครับ เหมาะแก่การเพาะปลูกนะครับ โดยมีพื้นที่ ด้านการเกษตรอยู่ในเขตชลประทานเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และก็ประชาชน โดยส่วนใหญ่ก็ประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะครับ ด้วยที่ มีความ อุดมสมบูรณ์นะครับ ถือว่าเป็นจังหวัดอู่ข้าว
โดยปลอดภัยแค่นั้นพอแล้วเนี่ยนะครับ ก็ จากนั้นก็ได้มาเยี่ยมชมนิทรรศการก็เห็นสิ่ง ดีๆนะครับ ของอำเภอฆ้องชัยนะครับ สีเขียวทั้งนั้นนะฮะ ก็เห็นแล้วสดชื่นนะครับ สำหรับการมาในครั้งนี้ เป็นการมาแบบตั้งใจครั้งแรกเลยนะ ก่อนหน้านี้ก็ผ่านไปผ่านมานะครับ ก็มาแบบไม่ได้ตั้งใจครั้งนี้ตั้งใจมานะ ตั้งใจมามาอะไรสำหรับมาในวันเนี้ย เมื่อสักครู่ท่าน นายอำเภอก็พูดแล้ว <laughs> มาตรวจเยี่ยม คือวัตถุประสงค์ก็คืออันแรกเลยมาเยี่ยมมาเยี่ยมเพื่อที่จะมาดูเออมาดูมาชม เออมาเรียนรู้ของดีที่นี่ เพราะที่นี่มีของดีถึงมาเออแล้วก็คงจะได้ดู
งานของส่วนราชการ ซึ่งมีเป้าหมายเดียวกัน ก็คือพี่น้องประชาชนอำเภอฆ้องชัย แต่เมื่อมีพจอแล้วผมคิดว่าจะเห็นว่า อวทเขาก็ไปทำประเด็นที่เป็นประเด็นที่พจอกำหนด และไปทำงานกรรมการที่ตั้งมาเนี่ยส่วนใหญ่เลือกสรรอย่างยิ่งว่าเป็นเป็นคนที่มีภูมิความรู้เป็นคนที่สามารถขับเคลื่อนงานได้อย่างแท้จริงจึง
นะครับได้ปลูกผักสวนครัวที่ปลอดสารนะที่ที่ปลอดสารพิษทุกๆตำบลทำอย่างนี้เช่นกันครับแล้วก็ทำในเชิงประกวดด้วยครับมีโล่รางวัลมอบให้ ในแต่ละ หมู่บ้านในแต่ละครัวเรือนต้นแบบในแต่ละหมู่บ้านอาจจะมีครัวเรือนต้นแบบ ปีละ ห้าครัวเรือนขึ้นนะครับอย่างน้อยห้าครัวเรือนขึ้นแล้วแต่ชุมชนไหนหมู่บ้านไหนจะ ใหญ่น้อยตามขนาดนะครับแล้วก็จะมีการขยายขึ้นทุกๆปี นะครับในส่วนของหมู่บ้านจะมี
รองประธานหอการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ฝ่ายเกษตรอินทรีย์นะคะ แล้วก็เป็นกรรมการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการด้วย ก็มีโอกาสได้ ได้เห็นโครงการของจังหวัดที่เกี่ยวกับสุขภาพ แล้วสิ่งสิ่งหนึ่งที่อยากนำเรียนท่านก็คือว่า เราก่อตั้งสวนปันบุญมาเนี่ย จุดประสงค์แรกเลยก็คือการพาชาวบ้านหนีจาก สารเคมีนะคะ คือการทำให้ชาวบ้านมีอาหารที่ปลอดภัย เพราะว่า ชาวบ้านเป็นโรคที่ไม่ติดต่อเยอะมากนะคะ เบาหวานความดันมะเร็งโรคผิวหนังโรคหัวใจนะคะ เราทำงานวิจัยร่วมกับสกว ทีนี้เห็นปัญหา เยอะมาก และในงานวิจัยชี้ให้เห็นว่าทางเลือกทางรอดของเกษตรกรคือการลดละเลิกการใช้สารเคมีนะคะ จึงได้นำพาชาวบ้านมาทำเกษตรอินทรีย์ ทำมาเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่ปี ห้าหนึ่งห้าสอง จนกระทั่งปัจจุบันนี้ เราพัฒนาขึ้นทำเกษตรอินทรีย์ให้มีคุณภาพ ทำยังไงให้สำเร็จ จะมีหลายคนบอกว่าทำอินทรีย์ยากทำไม่ได้
เป็นคนที่อยู่ในพื้นที่ โดยกำเนิดเกิดมาที่นี่นะครับก็จะเห็นจากว่าทาง ลูกหลานที่ไป เรียนจบสูงๆมานะครับโดยเฉพาะบ้านผมเนี่ยที่ได้รับรางวัลเมื่อกี้คุณจิอย่างนี้นะครับเป็นลูกหลานที่เติบโตและไปเรียนจบปริญญาตรีมาไม่มีงานทำสอบไหนไม่ได้นะครับต้องกลับมาใช้ชีวิตนะครับถึงสอบได้ก็ช่างนะครับแต่ความคิดเขา เขาต้องการที่จะมาพัฒนาบ้านตัวเอง โดยมันเน้นเรื่อง นะครับการเกษตรนะครับโดยเฉพาะเกษตรปลอดสารพิษอะไรทุกอย่างครับ จะเห็นจากเนี่ยอย่างสวนบรรบุญเนี่ยทางเทศบาลผมสนับสนุนนะครับโครงการของงบประมาณถนนนะครับเพื่อเดินทางไปถึง สวนปันบุญนะครับปีนี้ได้ทั้งหมดสี่ล้านเอ็ดนะครับทำลาดยางไปถึงเลยสวนปันบุญไปถึงที่นั่นนะครับวันนี้ต้องต้องขอบคุณทางกรมส่งเสริมท้องถิ่นนะครับที่งบประมาณมาโดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดไม่ว่าท่านไกรสรพงษ์ฉลาดที่เดินทางไปอยู่ที่ขอนแก่นหรือชัยภูมินะครับท่านยังแนะนำให้ทางอสมในพื้นที่ชัยภูมิพื้นที่ของขอนแก่นมาดูงานสวนปันบุญนะครับไม่ธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่ของชัยเนี่ยเราสามารถที่จะเป็นจุดยืนจุดหนึ่งนะครับถึงเป็นอำเภอเล็กๆในห้าตำบลนะครับแต่ด้วยความที่เรานะครับเป็นอำเภอที่รองรับน้ำนะครับจากลำน้ำปาวลงมาสู่พื้นที่เรานะครับเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางนะครับตอนนี้พยายามที่จะลงเข้ามาผมจึง พยายามที่จะดึงนะครับดึงนักการเมืองที่ระดับรัฐมนตรีมานะครับเพื่อมาดูนะครับเราจะทุ่มงบประมาณลงมาสู่พี่น้องประชาชนนะครับในพื้นที่ไม่ว่าประสานงานไม่ว่าจะเป็นทางอบตนะครับทางสจ ทางสสทุกท่านครับวันนี้ถึงเป็นอำเภอเล็กๆนะครับแต่การพัฒนานะครับพวกผมจะพยายามที่จะทำอะไรที่มันนอกเหนือที่จากคนคิดนะครับบางทีถ้าเราคิดเล็กๆบางครั้งนะครับมันก็จะเล็กอยู่อย่างอย่างทุกวันนะครับทั้งนั้นเราต้องมีความคิดที่ที่
ใช่ ซึ่งผมเคยคุยกับท่านนายอำเภอแล้วก็นายอำเภอท่านประกรณ์ ซึ่งโครงการนี้เริ่มมานะครับก็เห็นด้วยที่จะนำนโยบายนี้นำแผนนี้เข้าสู่การประเมิน ก็หวังว่าอำเภอฆ้องชัยนะครับซึ่งเป็นอำเภอเล็กๆแล้วก็ ดำเนินการในส่วนของเกษตรปลอดภัยเนี่ยเราจะเป็นโมเดลแล้วก็เป็น แนวคิดนะครับรวมทั้งของฆ้องชัยเนี่ยเราก็ใช้ innovation ในเรื่อง process innovation มาใช้ด้วยเพื่อกำหนดการ ให้แนวคิดกับเกษตรกร นำไปสู่ผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยครับขอบคุณมาก
ประธานคณะกรรมการทุกท่านนะคะ ในส่วนของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอฆ้องชัยนะคะ เราเป็นหน่วยงานของสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ เป็นหน่วยงานทางการศึกษา ในส่วนของพชอนะคะ พอ เรามีตัวบ่งชี้หรือว่าในส่วนของรายละเอียดพอทราบในส่วนของ ข้อมูลตรงนี้เสร็จแล้วเราก็เอาข้อมูลตรงนี้ไปวางแผนในเรื่องของการจัดกิจกรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องหรือว่าเป็นเป็นงานฟังก์ชันของเรา เราก็เอาเอาข้อมูลที่ได้จากตรงนี้ไปวางแผนเพื่อจะทำกิจกรรมแล้วก็โครงการ เป็นเรื่องของการบูรณาการเพื่อที่จะใช้
ท่านสนับสนุนงานเกี่ยวกับอาหารปลอดภัย โดยมีการจัดหมู่บ้านประกวดประเมินทุกปี งบประมาณที่ท่านบอกว่า แสนกว่าบาทจริงๆเยอะกว่านั้นค่ะ ยอมรับว่าเยอะกว่านั้น อย่างเช่นรางวัลของตำบลเหล่ากลางรางวัลที่หนึ่งนี่เป็นแสน ในการที่จะทำตรงนี้นะคะ สิ่งที่เราได้รับแล้วก็ดำเนินการในฐานะที่เป็น เลขาพชตทุกที่เลยค่ะพอรพสตเนี่ย เราทำในตัวของอสมก่อนค่ะอสมต้องเป็นต้นแบบ แล้วก็ในรพสตก็เป็นต้นแบบ เรามีสวนครัวพอเพียงของอสม โดยไม่ใช้สารเคมี อันนี้คือ สุดยอดของการนำบุคคลต้นแบบมาใช้ก่อนที่จะลงพื้นที่นะคะ เราได้รับงบประมาณจากท่านนายกทุกแห่งลงดำเนินการถึงชุมชน โดยท่านเราดูจากว่าหลายท่านที่เป็นนายกไม่ต่ำกว่าแปดปีก็มีเพราะกิจกรรมนี้นะคะที่ให้ลงช่วย เพราะว่าเราก็บอกเลยว่าเป็นผลงานของ ทีม บริหารทีมนายกที่ได้ช่วยเราเรื่องอาหารปลอดภัยแม้แต่
อสมอำเภอฆ้องชัยมีอยู่ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดคน ซึ่งเราก็จะเป็นฝ่ายที่จะสนับสนุนทาง เจ้าหน้าที่นะคะ ก็คือเริ่มต้น เราก็จะเป็นฝ่ายคัดกรองนะคะ ไปคัดกรองประชาชนในพื้นที่ว่า ใครอยู่ในกลุ่มเสี่ยง เรื่องเกี่ยวกับการปลอดภัยนะคะ อาหารปลอดภัย แล้วก็ด้านสุขภาพ การเจาะเลือดนะคะ เจาะเลือดหาสารเคมี แล้วก็ช่วยนะคะ เกี่ยวกับ ทำยังไงประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชน ทุกสามเดือนนะคะ เราก็จะมีการคัดกรอง ผู้สูงอายุ ผู้กลุ่มเสี่ยงนะคะ ให้ แล้วก็จะให้ไปรับบริการที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพแต่ละตำบล นะคะ อันนี้เราช่วย มีงานไม่ว่าจะเป็นงานของ ด้านจิตอาสานะคะ อสมไปทุกที่นะคะ ไปทำ ทุกกิจกรรมที่เราทำก็เกี่ยวกับด้านสุขภาพนะคะ ท่านขอบคุณมากค่ะ
สบาย แล้วเย็นน่ะรู้สึกเย็นเห็นพื้นที่สีเขียวๆเห็นเอ่ออะไรอุดมสมบูรณ์อะไรเงี้ยค่ะก็ยินดีนะคะก็คือดีใจมากกว่าที่จะเอ่อมีประเด็นในเรื่องของเอ่อคำถามนะคะเพราะว่าคือตอนแรกอ่ะก็บอกเลยว่าอ่านจาก paper ที่เห็นครั้งแรกนี่ส่ายหัวเลยค่ะ <laughs> แต่พอมาเห็นตัวจริงนะได้ฟังตัวจริงเสียงจริงที่ให้ข้อมูลแล้วรู้สึกเอ่อยินดีค่ะก็ก็มีข้อเสนอแค่นี้ค่ะ
คล้องชัยนะคะ แล้วก็คณะกรรมการพชคล้องใจทุกท่านนะคะค่ะ อพอฟังไปแล้วนะ เหมือนท่านพี่นารดาบอกนะคะ เราเรามีความสุขนะคะ ความสุขความสุขเกิดอะไรบ้างนะคะดิฉันเนี่ยเกิดในสมัยรัชกาลที่เก้าทุกท่านเป็นเหมือนกันเนาะนะคะ แล้วเวลาที่เราเดินทางนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะเห็นรูปในหลวงรัชกาลที่เก้าโบกพระหัตถ์เนาะ เราก็จะบอกว่าเออเนี่ยในหลวงนะ ให้บอกว่าให้เราอะเดินทางโดยปลอดภัยนะคะ วันนี้พอเรามาฟังการรายงานของอำเภอฆ้องชัยปุ๊บเรานึกถึงใครรู้ไหมคะ เรานึกถึงรอยยิ้มของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะคะ กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะคะ สยามบรมราชกุมารีเนาะนะคะ ท่านมีพระราชธรรมพระราช
งานร่วมกันได้แชร์ประสบการณ์กัน ได้ทำเกษตรแบบอินทรีย์ได้ทำทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ที่เห็นก็คือมีการแบ่งปันกันนะครับพืชผักสวนครัวไม่ได้ซื้อนะครับ ในเขตตำบลแลกเปลี่ยนกันครับ แลกเปลี่ยนกัน แต่ในเขตนอกเหนือในพื้นที่ของอำเภอฆ้องชัยนี่เพื่อนก็จะค่อยเข้ามาซื้อ แต่ในเขตของอบทของเราเนี่ยทั้งห้าอบทเนี่ยจะเห็นได้ว่าคนจะรักใคร่สามัคคีกัน ในส่วนที่ผมได้รับรางวัลเนี่ยก็ของรางวัลไทยนะครับ ก็คือในส่วนของผู้ปกครองท้องถิ่นดีเด่นเนี่ยนักปกครองท้องถิ่นดีเด่น สาขาพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนนะครับได้มาจากตรงนี้นะครับ คือขยายผลจากตรงนี้โรงเรียนผู้สูงอายุครับทำให้คนนี่ไม่มีการเจ็บไข้ได้ป่วยหนึ่งครับโรคซึมเศร้าหายไปครับท่านประธาน ไม่มีนะครับ อยู่บ้านทำอะไรนะครับคิดหลายคิดมาก นู่นนี่นั่นหนึ่งสองสามทุกเรื่องนะครับ ไม่มีใครมาสนใจอะไรครับ แต่พอเขาได้กินอาหารที่ลูกหลานทำให้ได้อยู่กับครอบครัวแล้วได้เข้าไปในโรงเรียนของผู้สูงอายุทั้งห้าตำบลเนี่ยนะครับ เพื่อนจะมีความสุข เพื่อนจะห่อข้าวห่อผักห่อสิ่งที่ปลอดสารเนี่ยเข้ามากินด้วยกัน เข้ามานั่งคุยกัน เข้ามาเสวนากัน มาแลกเปลี่ยนความรู้ถ่ายทอดความรู้องค์ความรู้ที่มีให้
เคลื่อนไหวในการขับเคลื่อนงานนะครับตามประเด็นต่างๆที่เรากำหนดเอาไว้นะครับ และก็ได้รับทราบความก้าวหน้านะครับ และก็ผมกลัวกลัวอย่างเดียวครับ กลัวว่า วันนี้นั้นเราไม่สามารถจะนำเสนอการทำงานของพชอทั้งหมดได้นะครับ ได้ประชุมซักซ้อมมาสามครั้งครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้นะครับขอเรียนตามตรง คือสิ่งที่เราทำอาจจะมากแต่ว่าการนำเสนอการ present เราเนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะผลงานย้อนหลังนะครับและทราบความคืบหน้าเป็นลำดับครับว่าเรา อำเภอฆ้องชัยนั้นนะครับมีการพัฒนาได้รับรางวัลมากมายเยอะแยะนะครับทั้งรางวัลในระดับของพชเอง นะครับรางวัล ของ หน่วยงานภาคีเครือข่ายที่ได้รับนะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์ต่างๆนะครับศูนย์กำจัดศัตรูพืชศูนย์เรียนรู้ต่างๆในพื้นที่นะครับได้รับรางวัลนะครับทั้งของ สวนปันบุญด้วยนะครับเป็นรางวัล ดีเด่นยอดเยี่ยมนะครับในระดับประเทศนะครับ แล้วก็หลายๆอย่างในอยากจะได้ระดับที่ดีๆขึ้นนะครับแต่ว่าก็หวังว่าจะไปใกล้ๆทองนะหรือปีหน้าเราจะเอาเพชรนะครับ <laughs> ตั้งความหวังเอาไว้นะครับก็ก็เรียน <laughs> ว่าใจจริงก็อย่างประมาณนั้นนะฮะก็ ถ้าในส่วนไหนที่ขาดตกบกพร่องต้องขอกราบขออภัยนะครับแล้วก็สิ่งไหนที่ท่านให้คำแนะนำชาวฆ้องชัยอพชอนะครับทุกภาคส่วนที่มาร่วมที่นี่ก็จะนำไปนะครับปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นนะครับต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงในโอกาสนี้ครับขอบคุณมากครับ